สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆและก็ช่างเสริมสวยทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูทรงลักษณะบ๊อบเทข้างหน้าอยู่ขนาดไหนคะ กลางหรือต่ำมาลงมานิดนึงครับนะข้างหลังขึ้นไปสูงนิดนึงแล้วก็เทลงมาครับนะฮะวันนี้เราได้เกียรติจากคุณน้องนะครับที่เขาเรียกเป็นนางแบบแล้วก็เสียสละเวลาตรงนี้ให้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่นะครับเอาความรู้เผยแพร่และแบ่งกันและแบ่งปันกันนะครับให้กับเพื่อนๆน้องๆช่างเสริมสวยทุกท่าน ได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้กันนะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการตัด ลักษณะของบ๊อบเท บ๊อบเทเราจะตัดลักษณะอย่างไรครับนะฮะอันดับแรกผมขอเริ่มลักษณะของด้านท้ายทอยก่อนนะครับนะฮะการตัดท้ายทอยก็คือการผมจะแบ่งผมลักษณะเป็น half สองข้างนะครับนะ <coughs> คือสองส่วน ซ้าย แล้วก็ขวาเท่ากันนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับพอเราแบ่งสองส่วนเสร็จแล้วเราก็คำนึงนะครับคำนึงถึงก่อนว่าตีนผมท้ายทอยเขาอยู่สูงขนาดไหนนะครับแล้วเราก็แบ่งอีกทีหนึ่งเป็นลักษณะเป็น V ครับ เป็นลักษณะเป็นตัว V นะครับหรือดึงลักษณะฉากขึ้นมาตั้งฉากขึ้นมาสี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาก็คือการตั้งฉากลักษณะของการตัดลักษณะของการตรง เห็นไหมครับนะฮะการตรงก็คือลักที่นี้ก็คือจากโคนและปลายนะครับผมจะเหลือขนาดช่องไฟอยู่ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับเราใช้ cutting ตัดเลยหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้คือ point จุดแรกที่เราตัดนะครับพอจุดที่สองลักษณะเช่นเดิมครับนะครับผมจะแบ่งลักษณะก็คือเป็นปากฉลามหรือเป็นตัว V หรือตัว V หายนะครับหรือเป็น V shape ออกมานะครับทุกครั้งอย่าลืมนะครับเราเอา guideline เอาเกณฑ์จากเก่าที่เราตัดนะครับเป็นหลักเกณฑ์นะครับตัดออกมานะครับให้เห็นนะครับเป็นส่วนโค้งตามสรีระตามรูปร่างตามรูปคอนะครับในลักษณะของแนวของบ๊อบเทนะครับนะครับการตัดนะครับการแบ่งผมการไล่ลักษณะของเส้นผมนะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับตรงไหนจึงไม่เข้าใจโทรหาผมนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปดครับผมยินดีสอนให้ฟรีครับทางโทรศัพท์นะครับหรือหลายๆคนที่ดูแล้วสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูทางช่อง YouTube นะครับอาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอนแล้วก็พหลห้าสิบสองครับตรงนี้ทีมงาน เค ที โอ แล้วก็ทีมงานอาจารย์ใหญ่เรายินดีที่จะให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ครับเช่นเดิมนะครับพอเสร็จแล้ว เราก็แบ่งผมทีละ step ทีละชั้นนะครับ ส่วนชั้นบนเราก็จะลดลดองศาลงมานิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันสูงเกินไปแต่เราก็ยังคงความทุยไว้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับนะฮะวันนี้เราเอาเทคนิค เอาการตัดก็สิวะบอกว่าผมทุย เราจะตัดยังไงให้ดูศีรษะทุยนะครับเราจะตัดยังไงให้ดูเท ว่าเราจะแบ่งผมยังไงให้ดูสวยนะครับวันนี้นะครับเรามาแนวของลักษณะของ automatic cut automatic cut ก็คือการ twist หรือการบิดลักษณะของเส้นผมนะครับโดยการแบ่งซ้ายและขวาเท่ากันแล้วก็มีการ twist และบิดนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราได้ลาย เราได้เกณฑ์แล้วก็ได้ layer เราจะดึงผมของด้านหน้า โน้มลงมาแล้วก็ปาดลงมา ให้อยู่ลักษณะของกึ่งกลางเห็นไหมครับกึ่งกลางของศีรษะ นะครับ หรือกึ่งกลางของท้ายทอย ดึงเข้ามาเลยนะครับ เชื่อมเพื่ออะไรครับเพื่อเราต้องการให้ด้านข้างนี้เทนะครับ เราจึงต้องดึงออกมา อย่าลืมนะครับ ทุก point ทุกจุดนะครับทุก section ทุก step ที่เราแบ่งไว้นะครับ เราต้องการให้ลายให้แนวลักษณะของเส้นผม ให้ออกมาเท ตามสรีระตามโครงสร้างที่ดูสวยงามครับ ครับแค่นี้ก็เป็นว่านะครับ เราได้แล้วนะครับ ได้แล้วก็คือความหมายก็คือได้ตัดแล้วซีกหนึ่งนะครับ ที่เทออกมาสวย ส่วนที่เกินนะครับ เราก็มีการ เรียกว่า cut หรือ trim หรือเล็มลักษณะทรงที่เราต้องการให้อยู่โค้งตาม สรีระตามโครงสร้างตามรูปแบบตามที่เราต้องการ เราต้องการตัดเท เราก็ตัดโค้งตามเทตามที่รูปแบบของเราครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราตัด เราใช้นิ้ว ลองไว้นิดนึง คำว่าลองไว้นิดนึงก็คือคนที่ยังไม่แม่นนะครับ ถ้าเราไม่ลองมันจะแกว่งนะครับ มีโอกาสแหว่ง แล้วก็มีโอกาสเข้าเนื้อ นะครับ เข้าเนื้อในที่นี้ความหมายของผมก็คือโดนลูกค้านะครับนะฮะอย่าลืมนะครับนะฮะเราใช้นิ้ว นะครับ นิ้วไหนก็ได้ที่เราถนัดเอาลองไว้ นะครับ แล้วก็กันไว้แล้วก็ใช้กรรไกรกรรไกรต้องมีส่วนคมมากเลย นะครับนะฮะเป็นการไล่นะครับ ครับเห็นไหมครับฮะพอเราได้กรอบเสร็จแล้วได้โซนของส่วนหน้าเสร็จแล้ว เราก็ดึง ดึงที่นี้ความหมายของผมก็คือเอาผมลักษณะของด้าน ตีนผม ของด้านหน้าแล้วก็ด้านตีนผมของด้านท้ายทอยเอามาจุดเชื่อมกัน ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ดูแล้วอย่าเพิ่งงงนะครับ ตรงไหนยังไม่เข้าใจ นะครับ เราสามารถจะเรียนรู้ได้ตลอดเพราะเรามีทางช่อง YouTube เราสามารถคลิกเข้าไป ไปเรียนรู้เอาเทคนิคของการตัดซอย นะครับ เอาเทคนิคของการเกล้าผม เอาเทคนิคของการทำ color คือทำสีผมครับ ตรงนี้ก็เป็นอันว่า ทรงที่เราจัดไว้ และแนวที่เราบอกทรง ครับจะเทตามที่ เราจินตนาการข้างหน้ายาวไปไหมครับ ขนาดนี้นะครับนะฮะอ่ะลองกล้องช่วยเป็นแผนด้านนี้ได้ดูสิครับ มาดูด้านหน้านิดนึงนะครับนะฮะ เห็นไหมครับ จากด้านท้ายทอย หรือตีนผมนะครับ ที่เราตัดไว้นะครับ แล้วก็มาถึงด้านหน้า มันจะมีส่วนเท ส่วนโค้งออกมาให้ดูลักษณะตามสรีระตามโครงสร้างนะครับ ตามรูปท้ายทอย หรือตามรูปแบบของคอเขานะครับนะฮะให้เราเห็นเลยนะครับนะฮะว่าวันนี้ เราตัดบ๊อบ เทนะครับ เรามาสไลด์ เรามาไล่ผมเราลักษณะอย่างไรนะครับ ครับมาดูอีกซีกหนึ่งครับนะพอดูอีกซีกหนึ่งพอเราได้ซีกนี้เสร็จแล้ว เราก็มาดูอีกซีกหนึ่ง อีกสิ่งนี้ในความหมายของผมก็คือการตัดผม หรือการดึงผมหรือการ layer ของเส้นผม นะครับ เอามาโน้มนะครับเอามารวมกันนะครับอย่าลืมนะครับ point แต่ละจุดที่เรามาตั้งกลางก็คือกึ่งกลางศีรษะนะครับเราหวีผมออกมาแล้วเราก็แบ่ง แล้วก็ยกส่วนที่เรายังไม่ต้องการนะครับแบ่งออกไปก่อนนะครับส่วนที่เราจะตัด แล้วก็ดึงนะครับแล้วก็ทัดหู แล้วก็ดึงโน้มมานะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราตัดเรามาตั้งกึ่งกลางของศีรษะนะครับ เรามาตัดตามเกณฑ์ เรามาตัดตามลายครับ หวีผมเปิดขึ้นมานะครับเก็บผม ให้ได้ตามโครง ให้ได้ตามแบบนะครับทุกครั้งที่เราตัด อย่าลืมนะครับนะฮะจุดที่เราตัด อยู่ลักษณะของกึ่งกลางนะครับ ครับพอเราได้เสร็จแล้ว เราก็มาดูทิศทางของเส้นผม เราก็มาดูลายแล้วก็มาดูแนวลักษณะของเส้นผม ว่าที่เราตัด มันมีความทุยความเทออกมาสวยไหมพอเสร็จแล้วนะครับ เราใช้กรรไกรครับขอบคุณครับเราใช้กรรไกรค่อยๆตีโค้ง นะครับเก็บ เก็บขอบของด้านท้ายทอย เก็บขอบของด้านตีนผม เก็บขอบของด้าน มุมต่างๆที่ออกมาให้มันมีโค้งตามศีระหรือตามโครงสร้างให้มองถึงความสวยงาม ครับอันนี้ก็เป็นอันว่าครับเทคนิค ของการตัดบ๊อบเท นะครับ หรือการไล่ลักษณะของเส้นผม ครับเพื่อ ให้ดูถึงความสวยงาม ครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับนะ พอได้กรอบเสร็จแล้วผมก็จะดึงส่วนของส่วนหน้า ครับดึงเข้ามาเชื่อมกัน หรือให้ต่อกันนะครับนะ แล้วก็เก็บความยาวของเขาไว้ ครับ แค่นี้เป็นอันว่านะครับ เราได้เทแล้วนะครับ ได้เทความหมายในที่นี้ก็คือส่วนหลังเท นะครับลงมาด้านหน้า ด้านหน้าจะมีความยาวออกมาเพิ่มปริมาณนิดหน่อยนะครับแต่ก็จะดูถึงความสวยงาม ครับขอเสร็จแล้วครับทุกครั้งที่เราตัดโทษนะครับ เราจะดึงผมของด้านหน้า ให้สองข้าง มาเข้ามุมกันนะครับแล้วก็ใช้ปลายกรรไกร ครับค่อยๆเก็บ นะฮะเพื่อเพื่อให้ผมด้านข้างทั้งสองข้างหรือด้านหน้าทั้งสองด้านคือมีความเท่ากันนะครับอย่าลืมนะครับการตัดลักษณะนี้เราต้องการให้ body เราต้องการให้รูปลักษณ์ของทรงเราต้องให้เกณฑ์หรือหลักเกณฑ์มีความ smooth หรือมีความกลมกลืนเท่ากัน เราถึงต้องดึงโน้มมาด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับอย่าลืมนะครับผมด้านหน้าที่เราแบ่งไว้แล้วก็สาวมาด้านหลังเลยนะครับเราสามารถที่ตัดโค้ง เราสามารถที่จะยกสร้างความทุย เราสามารถที่จะไล่ลักษณะของเส้นผม ตามแบบหรือตามโครงสร้างของศีระหรือโครงสร้างของรูปศีรษะเขาครับคราวนี้ก็เป็นนั้นว่า ครับเราได้เทคนิคแล้วนะครับเทคนิคแล้วในที่นี้ก็คือการตัด ลักษณะของการเป็นบ๊อบเทครับพอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ แบตเตอรี่เกาสักนิดหนึ่ง คำว่าเกาในที่นี้ความหมายของผมก็คือปลายของผมของลูกค้า อาจจะ ย้อนอยู่นะครับกระเดิดนิดนึงเราต้องใช้แบตเตอรี่ค่อยๆเกาเพื่อลบรอยลบเหลี่ยมนะครับเพื่อสร้างของความทุยออกมาให้ดูถึงสวยงามเราถึงต้องใช้แบตเตอรี่ช่วยครับ นะเสร็จแล้วผมก็จะเก็บ เราจะมองซ้ายมองขวาเราก็จะมองรอยแนวของเส้นผมว่า ส่วนด้านข้างนะครับก็มีสูงต่ำอยู่ขนาดไหน แล้วเราก็จะดูลายดูเกณฑ์ค่อยที ครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนโค้งนะครับ ตามโครงสร้าง ตามสีแล้ว ตามรูปแบบของเขา ครับพอหลังจากเสร็จแล้วอย่างที่ผมเกริ่นนะครับ เราก็จะใช้แบบ แบตเตอรี่นะครับเก็บนะครับ เก็บปลายของผมเก็บปลายเก็บแนวเก็บตีนผมเก็บรากผมของส่วนหลังให้มันดูกลมกลืนกันนะครับ โทษนะครับ ครับก็เกลาเลยนะครับตรงไหนที่มันเป็นขอบอยู่ นะครับเราก็ใช้ เลื่อนเจาะเข้าไปเลยนะครับ ตรงไหนโค้งยังไม่สวยนะครับ อย่าลืมนะครับนะท้ายทอยและตีนผมเขาย้อนอยู่ เราก็ใช้ค่อยๆเกลานะครับ นะครับค่อยๆเกลาค่อยๆดิวค่อยๆเจาะเข้าไปนะครับให้มันมีความคมให้ดูถึงความถึงสวยงาม ครับเสร็จแล้วเราก็หวีสาวลงมานะครับนะว่าดูส่วนไหนที่ที่เขายังมีส่วนเกินไหมนะครับนะ เราก็มาเก็บรายละเอียดทีนึง ครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่านะครับ วันนี้นะครับเราได้แล้วนะครับ เทคนิคในการตัดลักษณะของบ๊อบเทหรือบ๊อบเบิลในการใช้เทคนิคของ Automatic Cut เป็นการ twist หรือเป็นการบิดตัดนะครับนะฮะทำทีละช่อนะครับ อันดับแรกครับผมมีการตัด หรือมีการไล่ลักษณะของเส้นผม คือส่วนแรกนะครับ ผมแบ่งผมเป็นสองฉาก แล้วก็บิดออกมานะครับทำทีละช่อทำทีละชั้นทีละ step จนหาครึ่งหนึ่งพอเสร็จแล้วเราก็มีการหวีผมของด้านหน้านะครับ ให้มาเชื่อมกันทีละชั้นทีละชั้นจนถึงสองส่วนนะครับสองข้างทำเหมือนกันพอสุดท้ายเราก็หวีผมของด้านหน้าให้มาเชื่อมต่อกันให้ผมสองข้างเท่ากัน แล้วที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเราหวีผมปาดเข้ามาเลยนะครับ ปาดเข้ามาเลยคำว่าปาดขึ้นมาเลยความหมายของผมก็คือ หวีทุกสัดส่วนรวมให้มาอยู่ด้านหลัง ถามว่าให้มาอยู่ด้านหลังเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ผมทุกสัดส่วนนะครับ มีความเขาเรียกว่ากลมกลืนและความเท่ากัน นะครับ ลูกค้านะครับ หรือคุณพี่หรือคุณน้องต้องการจะหวีซ้ายหรือหวีขวา หวีด้านไหนก็ได้นะครับ เส้นผมแล้วก็แนวแล้วก็เกณฑ์มันก็สามารถที่จะหวีกลับไปกลับมา เราสามารถที่จะ ตามที่เราจินตนาการและตามที่ทรงเราได้นะครับ อย่าลืมถ้าเราหวีแสกข้าง สมมุติถ้าเราหวีแสกข้าง ผมอีกข้างหนึ่งมันเดินทางยาวกว่า พอเราหวีกลับมาอีกข้างปั๊บมันจะมีเศษที่ห้อยหรือยาว แต่ถ้าเราหวีลักษณะของกึ่งกลาง เหมือนเราวางหวีมีน้ำหนักของผมเท่าสองข้างเท่ากัน มันจะทำให้ body และ shape ของทรงมีทางเท่ากันนะครับสองข้างซ้ายและขวานะครับ จะมีน้ำหนักเท่ากัน แค่นี้ก็เป็นเห็นว่านะครับ วันนี้ เราได้ความรู้ เราได้เทคนิค เราได้การตัด เราได้การทำงานนะครับในสไตล์ของ เค ที โอ Academy ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้อง ซึ่งเป็นนางแบบ แล้วก็ทีมงานของ เค ที โอ Academy และที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ เรามีนะครับ ทางช่อง YouTube คืออาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอน แล้วก็เป็นผู้ที่ส่งเสริมแล้วก็เป็นผู้เอาผลงานตรงนี้ไปแชร์ แล้วก็เอา ให้กับเพื่อนๆ ให้กับน้องๆ และก็จากช่างเสริมสวยทุกท่าน ได้ศึกษา แล้วก็ได้รู้เรียนรู้ แล้วก็ได้เอาเทคนิคใหม่ๆ เพื่อนะครับ เพื่อเป็นกระจายและเอาความรู้ซึ่งต่างๆ ไปสามารถที่จะต่อยอด ไปสามารถจะทำการที่ เขาเรียกว่าประกอบอาชีพตรงนี้ได้ครับ วันนี้นะครับ ผม เราคุณน้อง แล้วก็ช่างเสริมสวยครับอ่ะให้ช่างเขาค่อยๆแผนกล้องดู ครับมาให้ให้เขาก็ดูนะครับนะฮะนะครับพอหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว นะครับ เราทรงมันจะออกมาลักษณะอย่างไรนะครับ ดูตีนทอยท้ายทอยด้วยนะครับ แล้วก็ดูด้านเทด้วย ครับมาดูด้านเทด้วยครับ เทออกมาเห็นไหมครับนะสัดส่วนที่เราตัดไว้ด้านข้างจะมีความเทออกมาที่เป็นทรงอกสวยเลยส่วนด้านหน้าจะมีความยาวอยู่ระดับคางครับส่วนท้ายทอยจะสูงขึ้นมานิดนึงส่วนด้านนะครับ โหนกผมตรงนี้จะมีความทุยออกมาครับตรงนี้ก็คือเป็นบ๊อบเบิลหรือบ๊อบเทนะครับเป็นแนวของ automatic cut เป็นการทำงานในเวอร์ชั่นของ เค ที โอ Academy นะครับโดยการ twist บิดและ twist ของเส้นผมเพื่อดึงและลักษณะของเส้นผมเพื่อให้เป็นแนวของ automatic cut เพื่อมีความทุยมีการไล่ลักษณะของเส้นผมมีความกลมกลืนกันนะครับให้มันดูถึงความสวยงาม ครับ ครับ วันนี้นะครับ ก็เทคนิคของการตัดผมต่างๆที่ผมแพนแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้มา แชร์แล้วก็มาให้แบ่งกับเพื่อนๆนะครับผมหวังว่านะครับความรู้ที่ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆแล้วก็ให้ช่างเสริมสวยทุกท่าน ไม่มากก็น้อยก็คงเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับผมมีทางช่อง YouTube มีทางช่อง TikTok นะครับคนที่รักนะครับ เอฟ ซี ทั้งทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งสุดท้ายก็คือที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เรามีช่องช่อง TikTok นะครับ TikTok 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 ครับพบกันครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกันช็อตหน้าครับสวัสดีครับ